สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ สี่ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า แอดมินนำเรื่องราวสั้นๆมาเล่าสู่กันฟังครับ วันนี้ก็มีรายงานว่ามินอ่องหลาย ผู้นำของกองทัพเมียนมาหรือกองทัพพม่า ได้เดินทางไปยังกรุงมอสโกประเทศรัสเซียด้วยครับ และในวันนี้ก็มีรายงานด้วยว่ากองทัพรัสเซียเตรียมการที่จะบุกโจมตีครั้งใหญ่ในพื้นที่สองจังหวัดในยูเครน ตามการรายงานจากนักข่าวเควินสตีลได้บอกว่า หน่วยข่าวกรองได้รายงานว่ากองทัพรัสเซียกำลังมีการจัดเตรียมกำลังพล เป็นการจัดเตรียมกำลังพลเพื่อเตรียมความพร้อม ที่จะเข้าทำการโจมตีสองเมืองในยูเครนครับ สองเมืองที่ว่านั้นก็คือเมืองเคอร์ซอนและเมืองซัปโปริเซีย ประเทศยูเครน เวลานี้กองทัพรัสเซียมีการตรึงกำลังพลไว้ในส่วนหนึ่งของจังหวัดเคอร์ซอนและส่วนหนึ่งของซัปโปริเซีย ตามการรายงานจากข้อมูลหน่วยข่าวกรอง ได้ระบุว่ารัสเซียกำลังมีการเตรียมกำลังพล เรียกเตรียมกำลังพลครับ ไม่แน่ใจว่ากองทัพรัสเซียจะปฏิบัติการบุกไปข้างหน้าเพื่อทำการโจมตีเคอร์ซอนและซัปโปริเซียเมื่อไหร่ แต่ว่าเวลานี้รัสเซียกำลังเตรียมกำลังพลอยู่ครับ ในช่วงเวลานี้ก็มีรายงานว่าโดนัลด์ทรัมป์ได้มีคำสั่งให้ฝ่ายบริหารของทรัมป์ระงับการสนับสนุนทางด้านการทหารให้กับยูเครน ไม่ว่าจะเป็นการอนุมัติสนับสนุนในสมัยที่โจเซฟไบเดนได้อนุมัติไปแล้วซึ่งกำลังดำเนินการจัดส่ง ก็จะมีการระงับสิ่งเหล่านี้ด้วยครับ นั่นก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างที่จะไม่ดีสำหรับยูเครนครับ เพราะว่าสหรัฐอเมริกา เป็นประเทศพันธมิตรหลักของยูเครนในการสนับสนุนทางด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารให้กับยูเครนในการต้านทานการรุกคืบของกองทัพรัสเซียครับ แต่ว่าสิ่งนั้นได้เกิดขึ้นในสมัยของโจเซฟไบเดนเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกา แต่ว่านโยบายทางด้านการเมืองในสมัยของโดนัลด์ทรัมป์นั้นก็อาจจะมีนโยบายที่แตกต่างกันไปครับ แต่ว่าการที่ได้มีคำสั่งให้ฝ่ายบริหารของทรัมป์ระงับการจัดส่งอาวุธยุทโธปกรณ์ทางด้านการทหารให้กับยูเครนนั้น ก็จะส่งผลกระทบต่อการสู้รบแนวหน้าในยูเครนครับ อย่างไรก็ตามประเทศพันธมิตรอื่นๆของยูเครนโดยเฉพาะประเทศพันธมิตรที่เป็นเพื่อนบ้านใกล้ชิดกันเช่นโปแลนด์ และประเทศพันธมิตรอื่นๆ ก็จะยังมีการหาแนวทางแก้ไขปัญหานี้ต่อไปว่า จะช่วยสนับสนุนยูเครนอย่างไรต่อไป ถ้าสหรัฐอเมริการะงับการสนับสนุนทางด้านอาวุธให้กับยูเครนในช่วงนี้ สำหรับเหตุการณ์ที่ยูเครนได้ใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าทำการโจมตีโรงกลั่นน้ำมันรวมทั้งคลังน้ำมันในรัสเซียในช่วงเช้ามืดของวันนี้ สี่ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า นั้น ก็มี สาม พื้นที่ด้วยกันครับ โรงกลั่นน้ำมันซิสราน โรงกลั่นน้ำมันโนโวชักสติงส์ และคลังน้ำมันในเชิร์ตโคโว ทั้งสามพื้นที่นั้นถูกโดรนคามิกาเซ่ของยูเครนพุ่งทะยานเข้าใส่ครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าในวันนี้ สี่ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า เรดาร์รุ่นที่มีชื่อว่า อาร์ แอล เอส เก้าหก แอล หก อี ของกองทัพรัสเซียที่จอดประจำการอยู่ในพื้นที่เยฟปาโตเรีย บริเวณทางหลวงเยฟปาโตเรียในซากีแหลมไครเมีย เกิดไฟลุกไหม้ครับ เรดาร์รุ่นนี้ ทำงานร่วมกับขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียรุ่น เอส สามร้อย และ เอส สี่ร้อย ไม่มีการรายงานสาเหตุที่ทำให้เกิดไฟลุกไหม้เรดาร์ชุดนี้ครับ คาดว่าเป็นไปได้ที่อากาศจะร้อนหรือไม่ก็มีใครบางคนทำให้มันเกิดไฟลุกไหม้ นี่เป็นภาพทหารพลร่มของยูเครนครับ กำลังฝึกซ้อมการกระโดดร่ม ตามการรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่า การฝึกซ้อมกระโดดร่มนั้นเป็นการซ้อมกระโดดร่มรุ่นใหม่ หลังจากที่ได้มีการปลดประจำการร่มรุ่นเก่า ของมาใหม่ก็ต้องมีการทดสอบทดลองก่อนนำไปใช้งานจริงครับ จะได้คล่องเวลานำไปใช้งาน ในวันนี้ สี่ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าวของพม่า ดี วี บี ได้รายงานว่าพลเอกอาวุโสมินอ่องหลาย ผู้นำเผด็จการทหารพม่าได้เดินทางไปยังกรุงมอสโกประเทศรัสเซีย และได้พบปูตินที่วังเครมลิน และมินอ่องหลายยังได้เข้าร่วมรำลึกถึงผู้เสียชีวิตและสูญหายในสงคราม ที่อนุสรณ์ในกรุงมอสโกครับ ก็เป็นการไปรำลึกถึงทหารรัสเซียที่เสียชีวิตจากสงครามและสูญหาย ก็เป็น เรื่องปกติทั่วไปครับ เป็นแขกบ้านแขกเมืองของมอสโก สำหรับพลเอกอาวุโสมินอ่องหลายก็ไปทำตาม แนวทางปฏิบัติโดยทั่วไป เมื่อไปแล้ว ถ้า กองทัพเผด็จการทหารพม่า ได้มีความสัมพันธ์สนิท และมีการพึ่งพาอาศัยกัน สำหรับกองทัพพม่านั้นก็ได้มีการพึ่งพาอาวุธยุทโธปกรณ์ทางทหารจากรัสเซียครับ สำหรับการเดินทางไปยังกรุงมอสโกประเทศรัสเซียในครั้งนี้ ก็มีรายงานด้วยว่ามินอ่องหลายอาจจะใช้เวลาในรัสเซียหลายวัน จากภาพที่แหล่งข่าวในพม่าได้นำเสนอจะสังเกตเห็นได้ว่าทั้งปูตินและมินอ่องหลาย ต่างมีความยินดีเมื่อได้พบกัน มีหน้าตาที่ยิ้มแย้มแจ่มใสครับมีการจับมือทักทายรวมทั้ง กอดกันและกัน ดูจากสีหน้าของมินอ่องหลายแล้วก็ ทำให้สามารถจินตนาการได้ครับว่านี่เป็นช่วงเวลาที่ดีของมินอ่องหลายที่จะพบกับพันธมิตรของมินอ่องหลาย นานๆจะเจอกันที ก็จะมีการแสดงสีหน้าอย่างชัดเจนแบบนี้ครับ สำหรับการเจรจาสันติภาพระหว่างยูเครนและรัสเซียนั้นตามการรายงานในวันนี้ สี่ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า แหล่งข่าว ยู เอ ที วี ของยูเครนได้รายงานว่าโวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ กำลังเตรียมการที่จะนำเสนอแผนสันติภาพบางส่วน หนึ่งในนั้นก็คือให้รัสเซีย ยุติการ โจมตีทางอากาศ รวมทั้งการไม่โจมตีด้วยมิสไซล์และโดรนระยะไกล และไม่โจมตีโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน โครงสร้างพื้นฐานด้านพลเรือน รวมทั้ง เส้นทางการเดินเรือที่รัสเซียจะไม่โจมตี และนอกจากนี้ยังได้มีการเตรียมข้อเสนอให้มีการปล่อยเชลยศึกสงคราม ครับนั่นเป็นการรายงานเบื้องต้นครับที่โวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ประธานาธิบดีของยูเครน กำลังเตรียมดำเนินการเพื่อเข้าสู่การยุติสงคราม ก็ต้องรอคอยติดตามกันต่อไปครับ ตามการรายงานได้ระบุว่า แม้ว่ายูเครนจะนำเสนอแต่รัสเซียก็จะต้องปฏิบัติตามด้วยเช่นกัน สวัสดีครับ